สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Evergreen Content คืออะไรสำคัญยังไงกับ SEO สำหรับใครที่ยังสงสัย Evergreen Content คืออะไร วันนี้เราจะมาสรุปง่ายๆให้ฟังค่ะ Evergreen Content คือคอนเทนต์ที่มีคุณค่ามาก และสามารถนำกลับมาใช้ได้ตลอดเวลา ตัวอย่างของ Evergreen Content คือ บทความสุขภาพ บทความประวัติศาสตร์ หรือบทความเทคนิคต่างๆ Evergreen Content สามารถแบ่งย่อยตามการใช้งานได้ 2 ประเภท คือ Silver Green และ Fairweather Green Silver Green เป็นคอนเทนต์ที่สามารถใช้งานได้ปีละครั้ง เช่น วันเกิดบุคคลดัง วันสำคัญทางศาสนา และเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ Fairweather Green เป็นคอนเทนต์ที่ทำให้คนอ่านอยากอ่านซ้ำแต่ไม่ต่อเนื่อง เช่น สรุปข่าวดังประจำปี แนวโน้มการตลาดที่เกิดขึ้นในปีนั้นๆ หรือฉายาดาราประจำปีเป็นต้น Evergreen Content มีความสำคัญกับ SEO คือ ช่วยกระตุ้น SEO Ranking ช่วยเพิ่ม Traffic และช่วยเพิ่ม Reach ของบทความนั้นๆ จากข้อความข้างต้นทุกคนคงรู้จัก Evergreen Content เพิ่มขึ้นแล้ว แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ